Outlook สำหรับการลงทุนในปี 2025 ต่อเนื่องจาก week ที่แล้วเราจะคุยกันเรื่อง Asset Shield
สินทรัพย์อะไรนะครับที่นอกจากหุ้นแล้วเนี่ยจะเด่นจะดีมากนะครับในช่วงปีหน้านะครับประกันแบบ Co-Payment เนี่ยกับ Deductible ที่มันมีอยู่เดิมแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วประกัน2รูปแบบนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ
จริงๆสำหรับโรคร้ายแรงที่มีโอกาสเจอได้แล้วสัมพันธ์กับความโสดเนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมผู้หญิงที่เข้าวัยรุ่นเร็วนะครับหรือหมดประจำเดือนช้ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเพศหญิงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมก็จะสูงกว่า
และนี่ก็คือ The Advisor EP ที่ 54 แล้วครับ
เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ากำลังจะปีใหม่แล้วด้วยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นเทศกาลที่เราสองคนเนี่ยชอบมากเลยนะครับคุณการเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไปเที่ยวนะครับในหลายๆที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศเองก็ดีนะครับเพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหนบ้างในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับก็สามารถเขียนมาเล่าให้เราฟังกันได้นะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ แต่สำหรับวันนี้ครับ สิ่งที่เราเอามาฝากทุกคนยังเป็นเช่นเคยครับ Outlook สำหรับการลงทุนในปี 2025 ต่อเนื่องจาก week ที่แล้วเป็น part ที่ 2 นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนครับ อย่างที่เราสัญญากับทุกคนไว้ เราจะคุยกันเรื่อง Asset Shield เป็นกลุ่มที่ 3 นะครับ ที่เราแนะนำให้ลงทุนในปีหน้าครับ รายละเอียดในนั้นว่า Asset Shield เนี่ยในนั้นจะมี Asset อะไรบ้าง อย่าลืมติดตามในคลิปนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะครับต่อเนื่องกันในช่วงที่2เลยนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราหยิบยกประกันแบบ Co-Payment นะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแต่ว่าครับแล้วมันต่างจากประเภท deductible ยังไงบ้างนะครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ฟังครับ
และแน่นอนครับในช่วงสุดท้ายครับ วันนี้เรามีความรู้ดีๆจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเลยครับสำหรับโรคที่ควรระวังสำหรับคนโสด เป็นโรคที่อันตรายมากนะโดยเฉพาะในช่วง
ครับ
festive แบบนี้นะครับ เวลาที่เขามีคู่รักออกไปเดินจับมือดูไฟนะครับ
ครับ
ออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับคนโสดต้องระวังเรื่องนี้ไหมมาติดตามกันครับ
ครับ แต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบอสและการด้วยนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นเทศกาลคริสต์มาสด้วยเนี่ยจริงเนี่ยหลายๆที่เขาก็เริ่มปิดแล้วเริ่มหยุดกันแล้วนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่กับคุณผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับคุณการจากที่เราบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะเราจะเอา
ครับ
Outlook ในเรื่องที่เรายังไม่ได้พูดในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Asset Shield นะครับว่า สินทรัพย์อะไรนะครับที่นอกจากหุ้นแล้วเนี่ยจะเด่นจะดีมากนะครับในช่วงปีหน้านะครับซึ่ง asset เหล่านั้นนะครับหรือว่าสินทรัพย์เหล่านั้นก็ตามเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีกระแสเงินสดสม่ำเสมอนะครับหรือว่าอาจจะได้ประโยชน์ในช่วงดอกเบี้ยที่ยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องในปีหน้าครับรวมถึงว่าในปีหน้าเนี่ยมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมากมายแล้วอะไรล่ะที่จะมาช่วยลดความเสี่ยงนะครับเราไปกันเลยดีกว่าครับว่าในช่วงปีหน้านะครับการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังคงมีอยู่อย่างที่เราได้เล่าไปแล้วนะครับอาจจะมีแค่ญี่ปุ่นที่เขาอาจจะมีเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ลงกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าครับเราก็ลองดูว่าเอ๊ะแล้วผลตอบแทนตัวของตราสารหนี้ระยะยาวกับระยะสั้นเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่า bond yield เนี่ยระยะยาวระยะสั้นเขาจะเป็นยังไงนะครับสิ่งที่เราพบเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเนาะเพราะว่าในช่วงปีหน้านะครับเราเชื่อว่าผลตอบแทนหรือตัว bond yield ของตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยจะมีการปรับเพิ่มขึ้นครับจากตัวอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกนะครับที่มีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองครับถามว่าแล้วมันปรับได้ยังไงล่ะง่ายๆเลยครับมันอาจจะมาจากการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐนะครับซึ่งพอสหรัฐไปขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าและบริการจากประเทศอื่นๆเนี่ยประเทศอื่นๆก็ตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าหรือภาษีส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปไปมาขึ้นกันไปขึ้นกันมาเนี่ยราคาสินค้าและบริการก็จะเพิ่มขึ้นนะครับพอราคาสินค้าบริการเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในฝั่งของระยะสั้นบ้างนะครับตราสารหนี้ระยะสั้น bond yield ระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดลงนะครับเพราะว่า bond yield ระยะสั้นเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวตามแนวโน้มการขึ้นลงอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าตัว bond yield ระยะสั้นมีโอกาสปรับลดลงต่อเนื่องนะครับก็จะมีความสวนทางกันนะครับของอัตราผลตอบแทนตัวของตราสารหนี้นั่นเองครับแล้วแบบนี้เนี่ยคุณการคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
แน่นอนครับเวลาเราดู yield curve นะครับที่มันไล่จากตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับไปทางขวามือเนี่ยมันจะเป็นตราสารหนี้ระยะยาวครับ
อืม ครับ
ถ้าตัวยาวนะครับอัตราดอกเบี้ยมันขึ้น และตัวสั้นอัตราดอกเบี้ยมันมีแนวโน้มปรับตัวลดลงตามมุมมองอย่างที่บอสเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม ครับ
curve ตัวเนี้ยมันจะเกิดการ steepening หรือว่าการชันขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับแน่นอนว่าการลงทุนถ้าจะให้ได้เปรียบ
อา ครับ ครับ
นะครับก็คือควรที่จะขยับ duration ของกองที่เราลงทุนเนี่ยเป็น
อืม
duration ที่มันสั้นลง
อืม
นะครับการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้พอร์ตการลงทุนที่เรามีตราสารหนี้อยู่สอดคล้องกับ yield curve ที่มันกำลังจะเป็นตามมุมมองเมื่อสักครู่นี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำในการลงทุนหลังจากนี้เป็นต้นไปครับเราคิดว่าการที่เรา
อืม
move กองทุนที่เรามีอยู่ในพอร์ตนี่แหละไปนั่งดูครับว่าที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
duration มันสั้นหรือยาวนะครับ
อืม
ถ้ากองที่เรามีอยู่ในพอร์ตมันเป็นกองที่ active หน่อยในการปรับ duration ให้ครับเราควรจะเห็นแล้วครับว่า
ครับ
duration ของพอร์ตการลงทุนของกองที่เราลงเนี่ย
อืม
มันจะมีการปรับให้มันสั้นลงในช่วงประมาณสักเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาตามแนวโน้มของ yield curve นั่นเองครับบอสครับ
อืม ใช่แล้วล่ะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในช่วงปีหน้านะครับเราก็คงดูด้วยว่าเอ๊ะแล้วระดับ bond yield ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าสมมุติว่าตัว bond yield 10 ปีของสหรัฐเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณสัก 4.5% 4.6 4.7 จริงๆก็อาจจะเริ่มเป็นช่วงที่ว่าเอ๊ะจากเดิมนะครับที่เราแนะนำตัวบอนด์สั้นเนี่ยก็อาจจะเริ่ม shift ไปฝั่งตัวบอนด์ที่ยาวขึ้นบ้างได้นะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าการลงทุนในบอนด์สั้นนะอาจจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่านั่นเองครับซึ่งในสไลด์ถัดไปนะครับเราก็โชว์ว่าจริงๆเนี่ยในปีหน้านะครับถึงแม้เราจะบอกว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลงมาบ้างอาจจะโตน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในฝั่งของตราสารหนี้หรือว่าตัวของบริษัทเนี่ยเขาก็มีโอกาสหรือว่ามีอัตราการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยที่น้อยลงนะครับพูดง่ายๆก็คือว่านโยบายต่างๆเนี่ยเขาทำให้ตัวของงบการเงินของบริษัทเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับพอแข็งแกร่งขึ้นปุ๊บบริษัทก็สามารถเอาเงินไปชำระหนี้ได้ง่ายขึ้นรวมถึงมีโอกาสได้รับปรับอันดับ credit rating ขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าความเสี่ยงในตลาดตราสารหนี้เนี่ยมีโอกาสลดลงนะครับซึ่งจากการคาดการณ์ครับปัจจุบันนี้เนี่ยการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 4.4% นะครับปีหน้าเนี่ย base case นะครับเราคิดว่าอาจจะเหลือประมาณสัก 3.25% เท่านั้นเองครับ
ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นคือคุณภาพของตราสารหนี้ที่มันอยู่ในกองหลังจากที่เราเริ่มลงทุนไปณเวลานี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะดูดีขึ้นในอนาคต
ครับ ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นความกังวลครับที่มันจะมีตราสารหนี้บางตัวที่ default สำหรับปีหน้าเนี่ยมันก็จะลดลงยิวที่เราล็อกตอนนี้ซึ่งมันน่าจะสูงกว่าปีหน้าเพราะว่าเทรนด์ดอกเบี้ยมันเป็นลงเนี่ยมันก็เลยทำให้พอร์ตการลงทุนมันค่อนข้างดู solid ดูค่อนข้างแข็งแรงครับซึ่งเป็น asset class หนึ่งที่เราแนะนำให้ลงทุนเป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตในปีหน้าครับ
ไปต่อกันเลยดีกว่าครับนอกจากตราสารหนี้นะครับการลงทุนใน REIT หรือว่ากอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ครับที่น่าสนใจมากในปีหน้านะครับเราก็ลองไปดูมาแล้วครับว่าเอ๊ะแล้วใน sub sector ต่างๆในกลุ่มของ REIT เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครโตดีใครโตเด่นหรือใครโตน้อยเนี่ยเป็นเหมือนในภาพนี้เลยครับซึ่งกลุ่มที่โตดีนะครับยังคงเกาะอยู่ใน REIT ที่เป็นสมัยใหม่หน่อยนะครับอย่างเช่นกลุ่มของ Data Center นะครับกลุ่มของ Healthcare นะครับกลุ่มของ Lodging หรือว่า Resort นะครับรวมถึงกลุ่มของ Single Family นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่เติบโตได้ดีกว่าตัวของ Index นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกำลังมองหาการลงทุนใน REIT นะครับก็พยายามเน้นลงทุนในกลุ่มที่เป็น Sub Sector พวกนี้เนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะ outperform ได้ในปีหน้านั่นเองครับ
ใช่ครับ ซึ่งสัดส่วนนี้ครับมันก็ล้อตามภาพของเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปในยุคของ
ครับ
digital economy ครับ แล้วก็เป็นยุคที่ AI กำลังเฟื่องฟูมากๆด้วยนะครับ การที่เรามองหุ้น AI แล้วรู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะครับ สิ่งที่เราทำได้ถ้าไม่อยากซื้อหุ้นแพงในเลเวลแบบนั้นนะครับ การซื้อปลายน้ำกลางน้ำหรือว่าต้นน้ำของ supply chain ของ AI เนี่ยมันก็ช่วยให้เราสามารถซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือว่าซื้อ supply chain ที่เกี่ยวข้องกับ AI ได้อย่างเช่น data center เป็นต้นนะครับ เพราะว่าการใช้ AI เนี่ยมันต้องมีการประมวลผลข้อมูลที่มหาศาลมากกว่าคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวๆจะสามารถทำได้นะครับ การที่มี Data Center ในการประมวลผลข้อมูลจึงจำเป็นมากๆ และเป็น asset ที่ บอกตรงว่าเนื้อหอมมากๆสำหรับการที่มีผู้คนมาเช่าในยุคนี้ครับ การที่เราเห็น EPS growth ระดับนี้นะครับ มันก็จะทำให้ถ้าเราลงทุนไปนะครับ ความเป็นไปได้ที่เราจะได้ return กลับมาจากค่าเช่าเนี่ยก็สูงตามไปด้วยนั่นเองครับบอสครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ ซึ่งนอกจากกลุ่มของ Global REIT นะครับ ในกลุ่มของ Asia Pacific REIT เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่เรามองว่าจะน่าสนใจในปีหน้านะครับ เพราะว่าในตัวของ EPS growth ในกลุ่มของ Asia Pacific REIT เนี่ยเขามากกว่า REIT ทั่วโลกโดยเฉลี่ยด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 9.5% นอกจากนั้นเนี่ยเราก็เลยลองไปดูครับว่าจุดเด่นของกลุ่ม REIT ไม่ว่าจะเป็น Global ไม่ว่าจะเป็น Asia Pacific เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของกำไรนะครับ หรือว่าความน่าสนใจของเงินปันผลนะครับ รวมถึงระดับ valuation ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยใครถูกใครแพงอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็เรารวบรวมไว้ในตารางด้านขวามือให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ global REIT ก็ดี กลุ่มของ Asia Pacific REIT ก็ดีเนี่ยในปีหน้าก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ซึ่งความได้เปรียบของ Asia Pacific REIT ที่เราแนะนำไปก็คือว่า Dividend Yield Gap มันสูงมากนะครับ
ถูกต้อง
นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะได้จาก Dividend ปีหน้ามันอยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ประกอบกับถ้าเราดูในมุมของ valuation อย่างที่บอสบอกไปครับ คือ Asia Pacific REIT มันดูถูกที่สุดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น Dividend สูงครับและราคายังไม่แพงมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลให้เราแนะนำการลงทุนไปที่ Asia Pacific REIT เป็นหลักครับ
ใช่แล้วครับ แล้วถัดไปกันบ้างดีกว่าครับสำหรับการลงทุนในทองคำนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยคงจะชอบการลงทุนในทองคำแน่นอนนะครับ เพราะว่าจริงเป็นสินทรัพย์ที่เราอาจจะได้จับด้วยเนาะว่ามันโอ้โหมันแบบเงาวับนะครับ สีเหลืองทองเงาวับเลยเนี่ย แต่ว่าการลงทุนในปีหน้าบ้างล่ะ เราก็มองว่าจริงๆทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นครับ เราพาไปดูก่อนดีกว่าครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยราคาทองคำกับความต้องการซื้อทองคำเป็นยังไงบ้างนะครับ ในรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเส้นสีแดงเนี่ยคือราคาของทองคำในปัจจุบันนะครับ ส่วนไอ้แถบแรงเงาทั้ง3สีเลยไม่ว่าจะเป็นเขียวฟ้าน้ำเงินเนี่ยเป็นความต้องการซื้อทองคำนะครับของแต่ละบุคคลนะพูดอย่างนี้ละกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นมาตลอดทางนะครับ แต่ว่าสีเขียวอ่อนนะครับคือธนาคารกลางหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขามีการซื้อทองคำเพิ่มมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็เลยกลายเป็นคนที่ช่วย drive ราคาทองคำให้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ว่าครับในปีหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่านโยบายของสหรัฐครับเขามีโอกาสที่จะกู้เพิ่มนะครับ หรือว่ามีการระดมทุนผ่านตลาดตราสารหนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวหนี้สาธารณะเนี่ยเขามีการปรับเพิ่มขึ้นมาด้วย เราก็เลยลองไปดูครับว่าเอ๊ะแล้วความสัมพันธ์ของทองคำกับระดับหนี้สาธารณะเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่าครับมันไปด้วยกันตลอดเลยครับ พูดง่ายๆคือว่าหนี้ยิ่งเยอะราคาทองยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อาจจะหนุนราคาทองคำได้ในปีหน้านั่นเองครับ
ใช่แล้วละครับ สรุปภาพรวมของราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาครับมันก็เกิดจากความต้องการซื้อของธนาคารกลางต่างๆนะครับ ซึ่งมันถูกเอาไปใช้ครับเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงและเสถียรภาพของประเทศนะครับ รวมถึงเนื่องจากทองคำมันเป็น safe haven asset ครับใครที่อยากจะป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในโลกที่ค่าเงินมันผันผวนรุนแรงเหลือเกินนะครับ การมีทองคำเข้ามาเป็นทุนสำรองเนี่ยมันช่วยให้ ตะกร้าของค่าเงินทุนสำรองเขาเนี่ยมันดู balance มากยิ่งขึ้นครับแล้วมันจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับในสภาวะที่มันมี geopolitical risk อยู่แบบนี้นะครับทองคำมันถึงเป็นที่ต้องการครับและเราคิดว่าในปี 2025 เนี่ยประเด็นของ geopolitical risk ประเด็นเรื่องสงครามเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่มันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้น demand ความต้องการทองคำโดยเฉพาะจากฝั่งของธนาคารกลางต่างๆของประเทศต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีสูงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ
ปกติคุณเคยซื้อทองคำบ้างไหมครับ
ซื้อแน่นอนครับทองคำที่ผมซื้อเยอะครับแกะออกมาแล้วเป็นช็อกโกแลตด้วย
โอ้โหเนี่ยผมนึกออกแล้วเหรียญกลมๆแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
คนละทองคำกันครับทองคำในโลกที่เราเห็นกันนะครับก็คือทองคำที่เราจับต้องได้แบบเป็นทองคำที่เขาถือกันเป็นแท่งเก็บในธนาคารแล้วก็เก็บเป็นแท่งนั่นเองครับ
ครับ โอเคครับและทั้งหมดเนี่ยแหละครับคือกลยุทธ์การลงทุนของธนาคารทิสโก้ในปี 2025 นะครับ Beating the Wind of Change ครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับชอบ asset ไหนเป็นพิเศษสามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะครับ
และในช่วงถัดไปอย่างที่บอกกันไว้แน่นอนครับการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆครับสำหรับประกันตัวที่มี co-payment นะครับและตัวที่เป็น deductible มันมีข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันอย่างไรในรายละเอียดแล้วข้อไหนดีกว่าบ้างข้อไหนแย่กว่าบ้างสำหรับทั้ง co-payment และ deductible จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันเลยครับ
สำหรับช่วงนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันบ้างครับว่าเอ๊ะแล้วประกันแบบ co-payment เนี่ยกับ deductible ที่มันมีอยู่เดิมแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับจริงเนี่ยเราก็พยายามลองไปดูลองไปอ่านเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีความคล้ายกันอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราก็จะหยิบยกในบางประเด็นนะครับที่มันแตกต่างกันหรือบางอย่างอาจจะเหมือนกันเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านฟังกันเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ recap กันก่อนเบื้องต้นครับสำหรับ co-payment ครับ co-payment มันคือการร่วมจ่ายด้วยกับบริษัทประกันนะครับสมมติว่าเราเดินเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วมีค่าใช้จ่าย 10,000 บาทในการรักษาเนี่ยถ้ากรมธรรม์นั้นๆมันระบุว่าคุณต้องมีการ copay 20% นะครับเท่ากับว่าใน
ครับ
10,000 บาทนั้นเนี่ยเราต้องร่วมด้วย 20% นั่นก็คือ 2,000 บาทนั่นเองครับส่วนที่เหลืออีก 8,000 บาทเนี่ยบริษัทประกันจะรับผิดชอบให้ครับส่วนถ้าเป็น deductible นะครับมันก็คือการที่เรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนแรกก่อนนะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยบริษัทประกันจะรับผิดชอบให้ในตัวอย่างสำหรับ deductible เนี่ยก็หมายความว่าสมมุติว่า deductible 2,000 แล้วกันนะครับแล้วเราเดินเข้าไปรักษา 10,000 บาทเนี่ย 2,000 แรกนะครับก็คือค่าใช้จ่ายส่วนแรก 2,000 เนี่ยเราออกส่วนที่เหลืออีก 8,000 ทั้งหมดเนี่ยบริษัทประกันออกให้นั่นเองครับ นี่คือคอนเซปต์ครับของ deductible เพราะฉะนั้นถ้ามาดูในเงื่อนไขเนี่ยแน่นอนมันมีความต่างแน่ๆครับ
ใช่แล้วครับแล้วในมุมของค่าเบี้ยบ้างครับอย่างที่คุณการเล่าไปเนาะ copay เนี่ยถ้าเราเลือกแบบ copayment 20% เนี่ยค่าเบี้ยประกันของเราเนี่ยก็จะลดลงไป 20% เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ deductible เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าการที่มีตัวของ deductible ด้วยเนี่ยตัวของค่าเบี้ยประกันก็จะถูกกว่าในกรมธรรม์ที่ไม่มี deductible นั่นเองครับ
และถูกกว่า co-payment ด้วยป่ะ
ก็แล้วแต่มันก็ไม่แน่ไงก็ขึ้นอยู่กับว่า
อ๋อโอเค
copay มันเลือกยังไง
โอเค
ไหม เพราะฉะนั้นครับรูปแบบของกรมธรรม์ทั้ง2แบบนี้เนี่ยในเรื่องของรูปแบบการจ่ายเงินนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ copayment จะ fix เป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเราต้องมีการรับผิดส่วนแรกกี่เปอร์เซ็นต์ส่วน deductible เนี่ยเขาจะเซตเป็นตัวเงินนะครับว่าเราต้องรับผิดส่วนแรกกี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความแตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นดูง่ายๆเลยครับว่าลักษณะนี้เนี่ยถ้าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันสูงมากอย่างเช่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมว่า copayment เนี่ยเราอาจจะต้องควักกระเป๋าจ่ายเยอะหน่อยนะครับในขณะที่ deductible เนี่ยเราอาจจะรู้แล้วว่าเราเนี่ยต้องรับผิดเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบบ้างนะครับในแต่ละสถานการณ์นั่นเองส่วนวิธีการคิดค่าใช้จ่ายครับ copayment เนี่ยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในแต่ละครั้งนะครับอย่างที่เราเล่าไปเลยแต่ว่า deductible เนี่ยเราจะจ่ายเฉพาะค่ารับผิดส่วนแรกจนถึงวงเงินที่กำหนดไว้นะครับเพราะว่า deductible เนี่ยนอกจากจะมีกำหนดเป็นรายครั้งนะครับก็มีกำหนดเป็นรายปีด้วยนะครับสมมุติว่ารายปีเนี่ย deductible วงเงินคือ 50,000 บาทนะครับก็แปลว่าเราเนี่ยต้องจ่ายเองก่อนเลยค่ารักษาพยาบาลเนี่ย 50,000 บาทนะครับแล้วหลังจาก 50,000 บาทนั้นไปเนี่ยบริษัทประกันจะเป็นคนที่เข้ามาจ่ายแทนเรานะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเดือนมกราเนี่ยเรารักษาไปเลย 50,000 นะครับ
ครับ
หลังจากเดือนมกราไปแล้วเนี่ยการเจ็บป่วยหรือการเข้าโรงพยาบาลการรักษาตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับบริษัทประกันจะเป็นคนจ่ายแต่ว่าถ้าเราใช้แบบ copayment นะการที่เราเข้ารักษาพยาบาลในแต่ละเดือนเนี่ยเรายังคงต้องจ่ายอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความคล่องตัวบ้างไม่คล่องตัวบ้างในแต่ละสถานการณ์อย่างที่ได้เล่าไปนะครับ
ใช่แล้วครับพอมามองในมุมอย่างนี้ครับถ้าดูในเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้แล้วกันครับถ้า
อืม
co-payment น่ะมันจะยืดหยุ่นกว่าจริงๆนะเพราะว่ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการที่เราเดินเข้าไปรักษาแต่ละครั้ง
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็น deductible อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ยืดหยุ่นมากนักแล้วแต่โรคที่เราเดินเข้าไปถูกไหมครับเพราะว่าเราส่วนแรกอ่ะเราเป็นคนจ่ายถ้าเดินเข้าไปโรคที่แบบอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะโรคที่แบบเหมือนกับไอปวดหัวเจ็บคอนะครับอะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยค่าใช้จ่ายต่อครั้งอ่ะมันจะไม่ได้สูงเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายส่วนแรกเวลาเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ยเราแทบจะรับผิดชอบทั้งหมดเลย
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้บางโรคบางอย่างที่เราเดินเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยการใช้ deductible อาจจะไม่ยืดหยุ่นเท่าที่ควรครับแต่ว่า deductible ครับมันจะมีตัวดีอย่างหนึ่งครับก็คือว่ามันเหมาะมากๆครับสำหรับการที่คนเรามีสวัสดิการอยู่อย่างเช่นคนที่ทำงานบริษัทอยู่แล้วอันเนี้ยเพราะว่ามันจะมีสวัสดิการกลุ่มหรือว่าสวัสดิการของบริษัทให้อยู่แล้วเวลาเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ยส่วนแรกปกติถ้าเราต้องจ่ายเองอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ถ้าเราใช้กรมธรรม์ของประกันกลุ่มที่ปกติมันจะคุ้มครองไม่ได้สูงมากอยู่แล้วมันก็แทบที่จะไม่มีส่วนที่เราต้องจ่ายเองเลยเพราะว่า deductible ตอนแรกถ้าเราต้องรับผิดชอบส่วนแรกใช่ไหมประกันกลุ่มรับผิดชอบให้ส่วนที่เหลือก็ใช้กรมธรรม์ที่เป็น
อืม อืม
deductible ของเราเองในการให้บริษัทประกันจ่ายที่เหลือให้ทั้งหมดนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้ามีสวัสดิการหรือประกันกลุ่มแบบที่คุณการบอกเนี่ยแล้วเรามีประกันแบบ co-payment เนี่ยมันใช้ด้วยกันไม่ได้หรอ คำตอบคือสามารถใช้ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าประกันแบบ co-payment เนี่ยอย่างที่เราเล่าไปเลยนะครับเราเนี่ยต้องจ่ายทุกครั้งแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่าสรุปแล้วเราต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในมุมของ
ครับ
deductible เนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่าเราเนี่ยได้ deductible เท่าไหร่เราก็ไปจับ match กับตัวสวัสดิการที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดูง่ายกว่านั่นเองครับมาถึงคำถามสำคัญกันบ้างครับว่าแล้วประกัน2รูปแบบนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับเริ่มกันก่อนเลยครับที่ตัวของ co-payment นะครับผมก็มองว่าเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเคลมไม่บ่อยนะครับหรือว่าเคลมแต่ละครั้งเนี่ยไม่สูงมากนะครับเพราะว่าการที่เรารู้ว่าเราต้องมีส่วนร่วมเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอเราเคลมหรือว่าเรารักษาพยาบาลที่ค่าใช้จ่ายไม่มากนักเนี่ยต่อครั้งที่เราต้องจ่ายเองหรือว่าเราต้องควักกระเป๋าเนี่ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเรารักษาพยาบาลแล้วค่าใช้จ่ายมันสูงมากเนี่ยตัวของ deductible อาจจะเหมาะกว่าเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าเพดานที่เราต้องจ่ายเองเนี่ยมันคือเท่าไหร่แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ไปเบิกกับบริษัทประกันได้นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นการใช้ประกัน2ตัวนี้ในการวางแผนการเงินมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้เป๊ะๆเนี่ยในการเข้าไปรักษาพยาบาลเป็นเท่าไหร่ถ้าเรารู้อันนี้อยู่แล้วอ่ะแล้วเราไม่ได้ซีเรียสมากกับวงเงินก้อนนั้นก็คือค่าใช้จ่ายส่วนแรกเนี่ยการใช้
อืม ครับ
deductible อ่ะมันก็เหมือนแคปเพดานเงินก้อนที่เราต้องจ่ายออกไปอยู่แล้วมันก็ช่วยให้เรารู้
อืม
cash flow ของเราได้ดีกว่าการที่เราเลือกเป็น co-payment ที่เราเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละครั้งมันเท่าไหร่นั่นเอง นะครับก็ลองพิจารณาดูครับข้อดีข้อเสียมันต่างกันถ้าเราเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงหน่อย
อืม
นะครับแล้วคิดว่าอาจจะป่วยไม่บ่อยอาจจะเป็นโรคไม่หนัก copayment บางทีมันก็อาจจะเหมาะสมในการทำก็ได้ครับ
สำหรับในช่วงหน้าครับใครโสดยกมือขึ้นเลยนะครับคุณหมอครับจะมาเล่าให้เราฟังว่าเอ๊ะโรคสำหรับคนโสดคืออะไรมีอะไรบ้างแล้วต้องดูแลรักษายังไงช่วงหน้าไปพบกับคุณหมอกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เพชร สมบูรณ์กรูดผู้อำนวยการศูนย์บริการการแพทย์กรุงเทพประกันชีวิตครับ ได้ครับก็สำหรับโรคร้ายแรงนะครับที่เราอาจจะเจอได้ในหญิงโสดฟังดูเศร้านิดนึงนะฮะก็จริงๆสำหรับโรคร้ายแรงที่มีโอกาสเจอได้แล้วสัมพันธ์กับความโสดเนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมนะครับหลายคนจะงงว่าเอ๊ะจริงๆมะเร็งเต้านมมันเกี่ยวอะไรกับการเป็นสาวโสดนะครับก็ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานนะครับมะเร็งเต้านมมันเกิดเป็นมะเร็งที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงเป็นหลักเลยนะครับซึ่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่อาจจะมีผลค่อนข้างเยอะก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน นะครับเนื่องจากว่า ในการที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยเราพบว่ายิ่งสุภาพสตรีที่สัมผัสต่อฮอร์โมนเพศหญิงเยอะนานเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเยอะขึ้นเท่านั้น นะครับอย่างเช่นในกลุ่ม ผู้หญิงที่เข้าวัยรุ่นเร็วนะครับหรือหมดประจำเดือนช้ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเพศหญิงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมก็จะสูงกว่า แต่ทีนี้พอเราตัดกลับมาที่เรื่องของสาวโสดนะครับสาวโสดเนี่ย imply ว่าอาจจะไม่ได้ มีบุตรไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่ไม่ได้ตั้งครรภ์เนี่ยก็ถือเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้นะครับเนื่องจากว่าระหว่างที่สุภาพสตรีตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นจะมีช่วงที่เขาไม่โดนฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยอยู่หมายถึงแบบไม่โดนฮอร์โมนพวกเอสโตรเจนอะไรพวกนี้อยู่ประมาณ9เดือนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผู้หญิงที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ก็จะถือว่าถูกฮอร์โมนนั้นๆเยอะกว่าคนที่ตั้งครรภ์นั่นเองมันก็เลยเป็นที่มาของว่าเอ๊ะทำไมสาวโสดถึงเสี่ยงเรื่องมะเร็งเต้านมสูงกว่าสุภาพสตรีท่านอื่นที่มีการตั้งครรภ์นะครับซึ่ง แต่ละโรคอย่างโรคนี้ครับการรักษาอย่างที่เราเข้าใจกันในสำหรับตัวโรคมะเร็งเต้านมครับขั้นแรกเนี่ยจริงๆทางการแพทย์ปัจจุบันเราเน้นของการคัดกรองโรคให้เร็วนะครับจะสังเกตได้ว่าเรามีคำแนะนำให้สุภาพสตรีเนี่ยคลำเต้านมเป็นประจำด้วยตนเองอยู่แล้วตั้งแต่สมมติในอายุ 20 ขึ้นไปก็ควรจะเริ่มคลำได้แล้วแล้วก็ไปตรวจอาจจะเป็นแมมโมแกรมทำอัลตราซาวด์ตามนัดตามความเสี่ยงเช่น ผู้หญิงบางคนอาจจะมีความเสี่ยงเยอะอาจจะทำตั้งแต่อายุ 20 กลางๆอะไรพวกนี้เป็นต้นหรือว่า 30 กว่าอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดผู้สุภาพสตรีที่ความเสี่ยงไม่เยอะก็อาจจะตรวจสัก 30-40 พวกนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีความกังวลไม่แน่ใจหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเสี่ยงเช่น มีครอบครัวประวัติครอบครัวสายตรงเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะครับอย่างเช่นมีคุณแม่เป็นพี่มีพี่มีน้องนะครับป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงแนะนำว่าควรจะต้องไปตรวจให้เร็วขึ้นนะครับหรือถ้าไม่แน่ใจลองไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลก่อนว่าเอ๊ะเราควรจะต้องตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมยังไงบ้าง นะครับซึ่งสมมติถ้าเกิดเราตรวจเจอเร็วรักษาเร็วเนี่ยโอกาสที่จะหายขาดก็สูงมากขึ้นนะครับและการรักษาเนี่ยก็จะไม่ยุ่งยากนะครับเช่นบางคนอาจจะเป็นการผ่าตัดเฉยๆก็สามารถ ถือว่าเป็นการรักษาแล้วนะครับขณะที่บางคนถ้าเกิดเจอใน ระยะกลางระยะท้ายเนี่ยการรักษาอาจจะมีความยุ่งยากมากขึ้นค่าใช้จ่ายก็จะมากขึ้นตามมาเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็การตรวจให้เร็วลดค่าใช้จ่ายในการรักษาได้ นะครับซึ่งค่ารักษาเนี่ยจริงๆค่อนข้างแวรี่ขึ้นกับวิธีการรักษาเลยถ้าผ่าตัดอาจจะแบบ สัก 400,000 500,000 เป็นต้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้องหายาเคมีบำบัดหรือบางคนต้องใช้ targeted therapy immunotherapy นะครับอันนี้ก็จะเหยียบล้านกว่าขึ้นไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองก็อาจจะฝากสาวๆนะครับ 1คลำเต้านมตัวเองเป็นประจำนะครับ2ก็คือไปตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมตามที่คุณหมอแนะนำนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของ The Advisor ใน EP ที่ 54 นี้ครับ
หากท่านใดชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับ สามารถติดตามเราทั้งสองคนครับได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ ซื้อกองทุนง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสที่ TISCO My Wealth Application ครับ
ส่วนในคลิปหน้าครับ คลิปสุดท้ายของปี 2024 แล้วจะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้บอสและการขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ